3. สุตตานุสูตร ว่าด้วยการสนทนาธรรมที่ริมฝั่งแม่น้ำสุตตนุ 901 สมัยหนึ่ง ท่านพระอนุรุทธะอยู่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำสุตตนุ เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุจำนวนมากเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ได้เรียนถามท่านพระอนุรุทธะดังนี้ว่า ท่านอนุรุทธะได้ถึงความเป็นผู้มีอภิญญามาก เพราะธรรมเหล่าไหน ที่ท่านอนุรุทธะเจริญทำให้มากแล้ว ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ผมได้ถึงความเป็นผู้มีอภิญญามาก เพราะสติปัฏฐานสี่ประการที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือในพระธรรมวินัยนี้ ผม 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย ถึง 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ผมได้ถึงความเป็นผู้มีอภิญญามาก เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว อันหนึ่ง ผมได้รู้ธรรมเลว โดยความเป็นธรรมเลว ได้รู้ธรรมปานกลาง โดยความเป็นธรรมปานกลาง ได้รู้ธรรมประณีต โดยความเป็นธรรมประณีต เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว สุตตนุสูตรที่3จบ